สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องหมูน้อยร้อยท่อนะครับ สวัสดีไปทางเพจเฟซบุ๊กด้วยนะครับ ตอนนี้ก็พลบค่ำครับ อยู่กับเจ้านิว TT 350 ครับ เกาะโบ ลาก MF 124 ฝรั่งเศสครับ ป้ายเหลือง โอ้ย มาดแท้บักห่านี่ ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างนะครับ ยัดคำใหญ่โพด ใบมีดเริ่มไม่คมครับ เฮ้ย น็อตเซฟขาดเนี่ย
มึงเบิ่งเขาเกี่ยวไปทางไหนอ่ะ ปิดคลิป ปิดคลิป หาน็อตมาใส่
อีพ่อเกี่ยว เจ้าคือบ่เกี่ยวเคียงคอข่อยไป
โอ้ คุณน่ะ แม่งไปบ่เป็นเลยว่ะ
นี่แหละ ย้อนเบิดมื้อ กูเบิดมื้อจังซี่แหละ
มึงแบบหนักกันหนักกว่า
น็อตบ่มีเลยเฮ้ย
อ๋อ
นี่ครับ อุปสรรคนะครับ ของรถอัดฟางก็มีเหมือนกันนะครับ มันสิบ่มีน็อตเลยบ่ รถเขาบ่มีน็อตเลยครับ เกี่ยวสูงครับ แล้วเกี่ยวสวน ดู เจ้าคือบ่เกี่ยว เอาตอเฟียงเคียงคอข่อยพี้ นี่แหละครับ เหตุผลที่ว่าผมอยู่หน้านี่เบิดมื้อครับ รองเท้ามึงเนี่ย นี่ครับ ติดหน้าตู้ครับ เกี่ยวสูง แล้วก็ย้อนด้วยครับ ก้อนฟาง ใบมีดเริ่มไม่คมครับ ก้อนก็จะคด เดี๋ยวผมจะถอดไป เอ้ย ไม่ใช่ถอดสิ มันมีชุดหนึ่งอยู่ที่บ้าน ไฟติดบ่เพี้ยน บอกเพิ่นไปหาน็อตเบอร์ 10 มาให้ได้ไหม
กูได้อยู่มั้ง
บ้าติ เอามายัดไว้ได้บ่กบ มันบ่ยาว เบิ่งมันใส่ผมครับ บ่ต้องไปอัดดอกของมึงมื้อนี้ ของมึงบ่ต้องอัดดอกมื้อนี้ ค่ำมานี่บ่ต้องอัด
บ่ซื้อนะ
นี่ครับ <laughs> น็อตเซฟครับ เฮ้ย มึงไปได้เสื้อสายพานอันนี้มาแต่ใดวะ
มึงให้กูเด้
อ๋อ นี่ครับ น็อตเซฟ น็อตเซฟขาเกียร์ครับ <laughs> จังครับ กูว่าได้ยัดไว้ซื่อๆ สั่นปานนี้ ใส่เบิ่งดิ
ลองเบิ่งใช้สิ
บ่ถึง บอกว่ายกเอาอันนี้ออกก่อน มึงสิเอาออกให้ มันต้องเอาแนวงัด เอายกทัด มันคือติดแน่นวะ เอายกใหม่ดู หาอีกแล้วแหวนกู โอ้ย มันแฮงแต่น้อยอยู่ เด้อล่ะ มานี่ไอ้หนู
มันตุ้ยรถนี่
นี่ครับ เดินเครื่องแล้ว โอ้ โอ้ บักทัด โอ้ ดีนะมึง ดีมันไม่คลัดอะไรครับ นี่ครับ อุปสรรคก็ไม่ว่างานอะไรครับ มันก็มีทุกงานแหละครับ มีดเริ่มไม่คมแล้วครับ แล้วใบมีดมันห่างด้วย ผมยังไม่มีเวลาปรับแต่งอะไรเลยอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็ต้องไปเกี่ยวข้าวอีกแล้ว งานรัดตัวครับ ก็คันเก่าก็จำหน่ายไปเรียบร้อยแล้วครับ ยังไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดู จบไป 200,000 ครับ เดี๋ยวก็ต้องรอดูคนขับก่อนว่า จะพอปันเวลามาขับได้ไหม ถ้ามาขับได้ก็แม่บอกว่าแกจะซื้อใหม่นะครับ ถ้าไม่มีเวลามาขับก็ไม่ซื้อนะครับ อัดคันเดียวไป นี่ครับ ฟางก็ไม่ถือว่าหนานะ แต่ว่าตอมันสูงครับ อัดยากนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าอัดไม่ได้นะ อยู่ที่เทคนิคคนขับครับ โล 2 แล้วครับตอนนี้ เอา มันคือไปทั่วแท้ มันคือบ่มาทางนี้ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ให้ดูกันแค่นี้ครับ พอหายคิดถึงนะครับ ว่างๆ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายอัปเดตให้ชมนะครับ ก็เนี่ยครับ มีเพื่อนนะครับ มาขับช่วยนะครับ เป็นบางครั้งเวลามันหยุดงานนะครับ รถเกี่ยวก็ไปขับช่วยครับ โอเค พอหอมปากหอมคอครับ คลิปนี้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ